อุปสรรคสำคัญนะคะที่ทำให้คุณนั้นไม่สามารถลงมือทำได้นั่นก็คือความคิดในเรื่องของวิธีการที่คุณจะทำ คุณรู้ไหมคะว่าความยุ่งยากมันคืออุปสรรคของการลงมือทำ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคาดหวังที่ให้ผลงานของคุณนั้นออกมา perfect ออกมาดีเท่าไหร่ คุณยิ่งมีความยุ่งยากอยู่ในใจ มันจึงเป็นการต่อต้านที่ทำให้เรานั้นไม่ลงมือทำเพราะฉะนั้นสมองของเรานั้นชอบจดจำอะไรที่มันง่ายค่ะ คุณสามารถที่จะสำเร็จได้ด้วยความเรียบง่าย โดยทำทุกอย่างให้มันง่ายเข้าไว้ เพื่อที่จะเริ่มต้นให้ทุกอย่างมันลงมือทำ เพราะฉะนั้นวิธีการจัดการกับการที่เราไม่ลงมือทำนั่นก็คือทำทุกอย่างให้ง่าย เริ่มต้นให้ง่ายเข้าไว้ จำไว้ว่าความยุ่งยากมันเป็นอุปสรรคของการลงมือทำมันทำให้เรานั้นไม่อยากลงมือทำ เพราะฉะนั้นวันนี้รู้แล้วจงเริ่มต้นทำอะไรให้มันง่ายๆ จากการเริ่มต้น